แฟนคลับส่งมอบความรักให้มิวกลัฟล้นโซเชียลผ่านแฮชแท็กรักมิวกลัฟวิบวับลัฟเลิฟมาตามนัดทุกเช้าวันพฤหัสบดีสำหรับหวานใจของสองหนุ่ม มิวสุภาสิทธิ์และกลัฟคณาวุฒิที่ขยันมาส่งกำลังใจ บอกรักบอกคิดถึง พร้อมกับติดแฮชแท็กแต่ละสัปดาห์ที่ไม่เคยซ้ำกันเลย อ่านแล้วชื่นใจแทนมิวกลัฟกันสุดๆเลยล่ะค่ะ และสำหรับวันนี้ สิบเจ็ด พฤศจิกายน แฟนๆส่งความรักแบบเต็มคาราเบล ผ่านแฮชแท็กรักมิวกลัฟวิบวับลัฟเลิฟทำเอาฮอตติดเทรนด์ทวิตเตอร์ตามธรรมเนียม แถมยังแชร์โมเมนต์น่ารักของคู่นี้ให้ได้รับชมกันอีกด้วยค่ะ จะน่ารักขนาดไหนไปชมกันเลย